กำลังออกไปสวนนะคะ
ใช่
เออ ด้วย มอไซค์คู่ใจ อีกสามกิโลเนาะ ประมาณสามกิโลก็ถึงแล้ว น้องหมาน้อย เอาหมาไปนาด้วย ข้างหน้าเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้เราเนาะ วันนี้เราจะไป ไปจกยางกัน อันนี้อย่างสวนสวนอ้อยวะ อ่า แล้วรอบข้างก็จะมี สวนสวนยางนะครับ อันนี้เราต้องแวะไปส่ง จิปปี้
ไม่แวะก็ได้ส่งปากทางก็ได้เดี๋ยวเดินเข้าไปกับองค์ข้าวเขา
อ๋อเหรอ แวะไปส่งจิปปี้กับหลานน้อยก่อน น้องหมากลัว อ๋อมาไม่คุ้นน่ะร้องไม่หยุดเลย จ้าจ้าจ้า
มึงได้อะไรมึงโทรหากูเด้อ
อย่างกูแล้วโทรหามึง
เออ
มึงกับกูพูดสิแล้วกันมึงแล้วเหรอมึงโทรหากูเด้อ
เออ
กูแล้วแล้วถ้าจังไดกูจะมาช่วยอีกแล้วเนาะ คิดว่า ถ้าบ่มีอย่างผิดพลาดประการใด
คิดว่าเขาจะไปโดนไปหาไอ้ป่านอยู่บ้านนะกูยิงนะ
อย่างที่บ่ไปช่วยกันบ่
เอากูบ่มีรถไปเข้าไป
แล้วกูออกมาหา
เสียเวลา
ไม่เสียเวลาหรอกจิ๊บ เสียเวลานิดเดียวแต่ว่าเพิ่มเพิ่มจำนวนคนนะมึง เมื่อคืนฝนตกไม่ใช่เมื่อคืนฝนตกติดกันหลายวัน ถนนก็จะมีน้ำน้ำขังแบบนี้ หน่อย
อย่างมันก็เปลี่ยนแต่ว่าสวนยางมันก็เปลี่ยนไปหลายเติบอยู่
ไม่เปลี่ยนได้ยังไงมึงไม่ได้มาห้าหกปีแล้ว
เออ
ต้อง พาน้องหมาออกมาสวนนะคะ ไม่หมุนไปใช่แล้วเนี่ย จะถึงสวนจิ๊บแล้วนะ สวนพี่จิ๊บอยู่ปากทางเลยนะ
ไม่เป็นคน อะไร
นั่งไปยังบ่
เออ
โอเคอันนี้สวนจิ๊บ
เดี๋ยวมึงสิขาดสายตาจากไอ้มึง
เออ
ไปมึงยิงเราลง
อ่ะ อ้ายกดมันแห้งนะ <laughs> น้องหญิงบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน ส่งแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปไปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันพี่ชายจำทางเข้าไม่ได้ <laughs> เราเข้าสวนตัวเองไม่ได้ไปกันนะ เหงาบ่อีหล่ะ บ่ <laughs> เฮ็ดอีหยังหั่นน่ะ
ใช่สวนยางให้แม่มันเนาะ
เมื่อยบ่ <laughs> เหลือโซนนี้เหลือโซนนี้ เหลือโซนนี้โซนเดียวนะครับผม มาซื้ออย่างอ่ะ
จะได้ ฟัน
น้ำปัน น้ำปันน้ำปันน้ำปัน กัดบ่นี่ น้ำปัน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  น้ำปันนี่แล้ว อันเขี้ยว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  น้ำปันมาสวนน้ำซุมือบ่ หืม นั่นคือหูทว่าคือหูทว่า นั่นคือหูทว่าน้ำปันนะน้ำปัน มากล่องนะ มากล่องมากล่องมากล่องหน่อยนี่หล่อจังเลย ตัวตัวผู้วะล่ะ หย่องวะล่ะ <laughs> ตัวตัวแม่ ตัว ต้องสวยจังเลยสวยจังเลย บ่เห็นนะ สวยจังเลย
นี่ไปเฮ็ดนมมาบ่
<laughs> มาหนูถามว่าตัวผู้บ่จ้ะ น้องเป็นพวงอยู่จ้ะ
บอกเราไปเฮ็ดนมเอาหลายๆเต้าแล้ว
อุ้มอุ้มอุ้มมันดีๆล่ะค่อยๆอุ้ม คนสวย คนสวยจะไปไหน <laughs> เขิน สุดเป็ดขึ้นหนาลากค่ะวะ
ไปที่เอาหายคือ
ว่าว่า
กระโปรงก็สร้าง
ว่า
แม่สปิง
นี่ใดเกาะนี่ใดเกาะ
แม่สปิงลูก
ว่าผู้ใดสั่งให้
เออไอฟิล์ม
รู้ก็พากันสั่งเป็น สอนมันสั่งเดี๋ยวก็เบิดเป็นแสน
อีเที่ยงมาเนี่ยมันมันสร้างแล้วมันก็ไปยกเลิกมันไปสร้างมันก็ไปยกเลิก สร้างด้วยกัน
แบบเหียตัวเอาฟังว่ามัน
ได้จักสอบมือนี่
เอาฟังว่ามันแบบลิ้นนี่
ว่ะ
มันสี่ศอก
น่าจีตายแล้วบ่ไปจับคอมัน
ห้อยสี่ศอกครึ่ง
สีสับเครื่อง
มันแม่นอยากแบบลิ้นหัวมัน
โอ้ยย่าอีกสอบหนึ่ง
ห้าศอก
อู้
หาหมาหน่อยแฮะ
สองควบ
ย้ำบึง
กินอีหยังวะ โอเคโอเคนั่นแหละ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ ไปกับอาฟางบอกอาฟางจะได้แว่นถ่าอาชีพก่อนได้นี่ โดนเด้ โดนบ่โดนก็บ่ฮู้ แล้วโทรหาหนูเด้อ
เล็กเกาะอยู่ไส
จัก
จักมันอยู่ในคู่พี่บ่
อยู่ในครูพี่เด้ หนูบ่ได้เอาไปนำเด้โอ้มันมันบ่แม่นหนูถือมาพร้อม
หาบางนู้นอยู่หั่นละ
วันว่างอยู่หม่องป๊อปปี้ว่ะ
อยู่ลงไปแตก
ลงไม่แต่งว่าไม่แต่งคือ โอ้ยหมาซ่อนท้ายดีแล้วว่ะ มันคืออยู่ดีแท้ <laughs> หาอย่างก็ว่าขี่รถดีแท้